ผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับ ใครวะ โอเค กูชื่อม่อนใช่ไหม โอเค วันนี้เลยกับม่อนคงในรายการ LOLi WhiteMask ไม่กูไม่ได้ชื่อเมฆวันนี้เปิดกาชาเอาแต่เกลือเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก ไป
เอาเลยเมฆไม่ใช่ละ
ไปเลยปิกาจูฉันเลือกนาย
มาเปิดในห้องเนี่ยนะ
ขอแช่งมันครับ ขอแช่งมัน
แช่งมันแช่งแช่งแช่งมันแช่งมัน
อ้ายคอเสียงใส่ซ่อง <laughs> ยังมีคนร้ายให้
เอ๊ะ
อาเชอร์
เจ้าบ่าวหัวใจวายตาย
ว่า
โอ้
โอ้เก
มันฝาดุลใช่ไหม
โอ้
ตัวต่อไปฮะ
เซเวอร์
ทุเรศไหมฮะทุเรศ
ข้าต้องการเซเวอร์ เอามาท่าก็ได้ ไม่ อีเวนต์กูจะเล่นจบไปแล้วเอามาทำไม มาท่า เอามาท่ามา เอาแมรี่มาก็ได้
สักตัวใช่ไหม
ใช่สักตัว มาท่าไปก็แมรี่ เฮ้ย เฮ้ย มาวะเฮ้ย
มาป้า
อีดอก
ไหนว่าอยากได้ไง
ปอย
นั่นมันน้ำกูปะ
โทรศัพท์มึง
เอาน้ำกูไม่ใช่เหรอ
ใช่น้ำมึง
เออ วันนี้เราประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ได้มาท่ามาแล้ว
เอามือไปจับส่วนไหนน่ะ
อ้าว เดี๋ยว โอเค เปิดต่อ
ไอ้พวกเห็นไทย
ต่อ
เห็นไทยแปลว่าไก่ประเทศไทย
ใช่ฮะไก่ประเทศไทย
ไก่ตัวผู้
เช่นไทยกว่าไก่ประเทศไทย
เยี่ยม ถึงจะไม่อยากได้เท่าไหร่ก็เหอะ
แต่ก็อยากดีนะ
แต่ก็ของใหม่ <laughs> อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก
กูจะส่งรายการมึงไปเก็บอินบ็อก
เนี่ยทำไมมันมีเวลด้วยไม่ใช่มันเป็นของแดกเลย
ไม่สองครั้งสุดท้าย
ม่อนของแดกมีเวลด้วยเลย
ไม่มีชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
เออแบบ
นี่แหละของแดกของแท้ แดกได้เรื่อยๆ ครั้งสุดท้าย
หาที่สุดคือได้มาท่าของกู
นี่น้ำกูหรือเปล่า
หามึง
อ้าว
โอเค น้ำกูเอง
โทรศัพท์ครับ
อย่า ใบซ้ำ เยี่ยม ได้มาท่ามาแล้ว
แล้วทำไมใบเคียนั่นมีเวลด้วยวะ
มาท่า มันเป็น CE มันมีเวล มาท่า มาท่า ดูไป อ้าวเฮียภาพไม่โหลด โอเค อวดแหม ไม่ดู
สรีระร่างกายก็พอใช้ได้นะ
ได้ ตอนเช้าอ่ะ
สกาฮะ ของฟรีทุกคนต้องได้ ยกเว้นคนที่เล่นไม่จบอีเวนต์ อ้าวผิดตัวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนั่นแหละเม็ด
ยังไงสกาฮะ
อ่า อ่าฮะ
สกาฮะนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ ถ้าเป็นผู้ชายมันต้องสกาครับ ถ้าเป็นผู้หญิงต้องสกาค่ะ อันนี้สกาฮะ
เก้เลย
น่าทอมมั้ง เออ พอวันนี้
ใช่ก็ได้
เอาไว้แค่นี้พอ
ไม่